อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับกับการเปิดแพ็คทุกวันจันทร์และพฤหัสกับ kaling วันนี้ขอขอบคุณเจ้าของพี่อั้นเจ้าของ ID นะครับพี่อั้นนะครับอันนี้อาจจะมีงบไม่ได้เยอะมากนะ น่าจะเปิดได้ประมาณ5 ครั้งเอ้ย6 ครั้งอะประมาณเต็มที่น่าจะประมาณ6 ครั้งได้นะมาดูครับว่าเราจะได้ Eden Hazard มาร่วมหรือเปล่านะตามจริงพี่เขาก็ข้ามได้แหละแต่ว่าพี่เขาเป็นเด็กเชลซีไง เขาอยากได้ฮาซาตัวเดียวนะมาเริ่มลั่นเลยแล้วกันจะได้หรือเปล่า โอ้โห CF เสื้อขาวๆใครวะ มึงใครเนี่ย ไปก่อนเลย ทีเดียวไหนดูดิตำแหน่งตัวกับตัวฟิล์มได้จุดตรงไหนวะ ตรงไหนของการ์ดโอ้โหอยู่ลึกอยู่นะมา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ โอกาสเรามีน้อยใช้ต่อยให้เกิดประหยัด มันไม่ต้องเหมาหรอกมั้งแพ็คแบบนี้เหมามาหลายแพ็คแล้ว โคเอาดีๆทีเดียวเดิน3ไป เอามาทำไม มึงเอามาทำไมกักโปเนี่ย กูอยากได้ฮาซามึงเอาฮาเลยมาเลย โอ้โหตัวตัดเข้าในคมๆของริเวอร์นี่หว่าโอ้โห โหริเวอร์มา2อ่ะ จะรั่วเหมาชัว หลวงปู่คิงได้เลยใช่เหรอ <laughs> เอาดีๆอุ้ยกักโปอยู่ข้างบนอยู่มาขอหลอกว่าจะเอาพอสโคหน่อยสโคโลสกิมเมอร์นะอยากลองว่ะสโคล่างนี้ยิงแรงด้วยอยากลองว่าถ้าไปยิงไกลมันจะคมขนาดไหนวะ พอสโค จบที่เรา เบาที่สุดยับ อีเดน ฮาซาวิ เอ้ยไม่ใช่ เห็นเสื้อฟ้าๆไม่ใช่เลย โอ้โหการไฮไลท์ยังไม่ออก โหเอ้ย <laughs> อาการไม่ค่อยดี อาการไม่ค่อยดี มันไม่เอาไฮไลท์ออกเลยวะเฮ้ย แพ็คนี้มันก็จะลึกอีกเหรอวะโคกูถามจริง โอ้โห กูถามจริงเหอะมึงจะลึกอีกเหรอ มึงเอาไว้ให้เก็บไว้เปิดวันอื่นบ้างก็ได้เอาแค่ฮาซามาให้เนี่ยโอ้โห เอาดีๆดิ Eden Hazard มันยากขนาดไหนวะโค ออกสองให้คนดูล่ำร้องกันไปทีนึงไป เฮ้ย หรือว่าเราเปิดเร็วไปวะเฮ้ยโคมันลืมเอาเข้าแพ็คหรือเปล่า ทำไมเราไม่เปิดดึกๆวะ ไอโคมันลืมเอาเข้าหรือเปล่าแบบอัปเดตเสร็จมันลืมเอาเข้าหรือเปล่าวะ เราเปิดเร็วไปหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย มันเอาลืมเข้าหรือเปล่าแพ็คอ่ะนักเตะมันตื่นยังก่อนเออมันเรามาแต่เช้าเกินอ่ะ มันยังไม่ตื่นนะเลยกูดูทรงเนี่ย อาซายังไม่ตื่นใจร้อนตอน9 โมงผมเคยเหมาใช่หรอ เราต้องมาเช้าจัง เรามาเช้าเกินหรอไอโคนยังไม่ตื่นหรือเปล่า ขอดีๆโคตื่นดี โคขอดีๆเพื่อนกูขอละถือว่ากูขออะ ถือว่ากูขอ ไม่เอาอะไรมาก ถือว่ากูขอว่า จบ ละชีวิตกูอะไม่ต้องอะไรมากละไอ้เหี้ยไม่ เฮ้ย ไม่ทีมนี้มันมา3 รอบแล้วนะมึงจะเอาให้กู full team เลยมั้งไอ้ทีมนี้เนี่ย ไฮไลท์มึงไม่โผล่เลยโคมึงไม่ขายเอาบูธเลยหรอ มึงกะไม่ให้กูเอาบูธเลยหรือไง โอ้โห กูจะรั่ว พี่กาดอีกประมาณถ้ามันทีมนี้ไม่ออกก็น่าจะไปใส่เพิ่มให้นะเดี๋ยวผมใส่ให้เพิ่มให้อีก100 ทองไป ออกไปให้มันจบๆไปเกียดใส่40 ตัวแม่งไฮไลท์ยังไม่โผล่สักตัว รหัสหลักผมก็เปิดฟรีได้ไฮไลท์เหมือนกัน ขอรั่น จบที่ อีเดนฮาซา ครับ <laughs> พี่ขอเวลาพักแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว ใส่เพิ่มมัน กูเหลือเชื่อว่ะกูจะได้ลงไวจริงเหรอไม่ได้คือกูลงไลฟ์นอนแล้วนะอุตส่าห์กูตื่นเช้าปกติกูตื่นโคตรสาย อุตส่าห์ว่าวันนี้เอ้ยเปิดแพ็คเล่นๆดีกว่าเว้ยเผื่อมันแบบ คนดูจะได้แบบนั่งดูความมือทงมือท่องอ่ะแม่งเอ้ย 3.9 บูดไป เสียงสวรรค์ครับดังตริง เพิ่งมาลงเร็วเกินลงแล้วไม่สนใจอ่ะไม่ได้ก็คือลงอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรกับมันละไอโคเนี่ย มา โอ้โหแค่50ตัวแม่งการ์ดไฮไลท์โผล่2ใบ กูเหลือจะเชื่อ หนีนอนไม่ออกคือจบไลฟ์ bye bye good night ฝันดีจบ มา วาย bye เจอกันวัยรุ่น ไม่ต้องรอลุ้นอะไรแล้วไป เจอกัน bye bye มา ลั่นกันต่อ EP 2 จาก EP แรกแม่งไม่ได้อะไรเลยสักที60ตัวไม่โผล่เลย ต่อละกันเจ้าของ ID พี่อั้นเขามาแล้ว ลั่น จบโคไม่ต้องเหมา โคมึงจะเอาสุดทุกแพ็คเลยเหรอวะช่วงเนี้ย มึงเล่นกูเยอะนะ กูถามจริง เหมาก็ได้โอ้โห เจ้าของไอดีบอกเหมาก็ได้โอ้โหดูดิชิลเกินรวยเกินพี่กูแต่พี่แกเอาทุกแพ็คเลยนะเดือนนี้พี่อั้นอะสุดจริงว่ะ เหลือเนาะคนมันเหลือโทษทีว่ะ คนมันเหลือน้อง <laughs> ก็คือคนมันเหลือ ระดับสุลต่านเฮ้ย มันก็จะเหมาเกิน เก็บไว้มันพฤหัสบ้างโอ้โห แล้วคืนนี้เชลซีเตะด้วย แต่ไอโคมันเอาสุดกว่าด้วยไง เหมาจริงตามคำขอ เฮ้ย80ตัวยังไม่โผล่เลยโคมันเอาแต่หัววันเลยว่า ไอ้เชี่ย80ตัวมันยังไม่โผล่เลยอะการ์ดไฮไลท์ออกแค่2ตัว กูเหลือจะเชื่อกับไอโคจริงๆป่ะ แพ้ไม่ดูฮะฮะฮะ <laughs> บาต้าผมมันก็ต้องชนะป่ะพี่ออก2ไปเฮ้ยเผื่อๆได้เห็น3ตัวแล้วเนี่ยออก2ไป จะได้จบๆไป100ตัวออก2ไป ใครอ่ะ AM คากาวะมาก่อนใครเลยทรงไม่น่ารอด <laughs> พี่อันพี่มันมาก่อนใครเลย ทรงไม่น่ารอดตามคำขอแน่นอนโอ้โห ขอเหมา ไม่น่ารอดเลยดูทรงแล้วมันเอาคากาวะมาก่อนเลย เหลือพอสโคแล้วก็ตัวทางด้าน อย่าคิดเยอะเอ้ยพี่กูบอกอย่าคิดเยอะกูก็ไม่คิดเยอะแล้ว <laughs> ถ้าเป็นพี่เพชรยอมพอแล้วนะ แต่นี่คือออกสองไง กูอยากรีวิวตัวเดียวเลยคือพอสโค แต่มึงเอาโควาสิตมามันโคเหมือนกันหรอแต่เอาโควาสิตไงพอสโคอ่ะ ไปแล้วเหลือกี่ตัววะเนี่ย เหลือไว้เปิดแพ็ควันพฤหัสบ้าง เหลือไว้เปิดแพ็ควันพฤหัสบ้างว่ะ ผมร้อยทองออก3ตัวฮะ จะเก่งเกินไป ดำต้องมี ไป จบจบ เว้ย2เถอะว่ะ2ไป2ไป โอ้โหตัวเดียวใครอ่ะ โอ้โหเหี้ยเดินด้วย เดินแหลมด้วยตัวเนี้ย ไอตัวนี้แหลมด้วย <laughs> เฮ้ยตะโคเหรอเว้ยฮาตามมาก่อนเนี่ยลูกรักคือแกเด็กเชลซีนะพี่อั้นนะทุกคนเจ้าของไอดีเนี่ย ลูกรักแกนะ ไม่มีไม่ได้อะตัวเนี้ยแล้วตัวนี้เก่งด้วยรีวิวไปแล้วนะครับไปดูหน้าช่องได้นะ รีวิวไปแล้วนะตัวนี้เก่งจัดนะครับ แต่ว่าพูดตรงๆใครมีพาตินี่โยนครับก็ไม่จำเป็น กุลลงกุลิตอะไรเงี้ย มาพอตะโคกับ40ตัวสุดท้ายมันจะได้เหมาจริงๆหรอวะเพชรพาดหัวแดงเพลิง เหลือ30ตัวไว้ เฮ้ยสโคปะโอ้แต่ไม่ใช่อ่ะกางเกงแดงเหรอ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่อ่ะ กูอยากได้แมนยูมึงเอาลิเวอร์มา <laughs> 30 ที แล้วแมนยูเพิ่งแพ้เอเวอร์ตันมาด้วย เอาดีมันจะไม่เหลือจริงๆหรอ เอาดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย ลืมไปไม่ใช่ร่างทีมชาติ เออมันจะสูตรแพ็คแล้วนะเฮ้ย มึงจะเอาคอนเทนต์ทุกวันไม่ได้นะเว้ย โอ้19ตัวทีละ100ไหม โอ้โหสโคกูจะรั่วแพ็คแบบนี้มึงก็เอาสุดเนาะโค ค่อยทีละ100แล้วกัน ทีละ100หรอคนดูทีละ100หรอ ทีละ100ก็ได้ไปตามใจคนดูเอ้า900พี่กูบอก ไม่ทันละ อีกทีหนึ่งไป900ให้มันจบจบ จบจบ โอ้โหทีนี้เอาไฮไลท์มาเยอะเลยนะโค กูต้องดีใจไหม โอเคประมาณนี้แหละคลิปเนี้ยมารีวิวพอตะโคต่อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดเชียร์ด้วย เดี๋ยววันจันทร์ลั่นวันพฤหัสเอาอีก